กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยอมส่งเรื่องราวของรักต้องห้ามกันเพื่อนเมื่อพี่เขยแอบชอบน้องเมียกันเพื่อนคนในครอบครัวรู้ก็เลยห้าม พี่เขยไม่พอใจก็เลยบุกมาฆ่ายกครัวกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าหนุ่มกันเพื่อนอายุ 35 ปีเขามาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านันนภัสกันเพื่อนอายุ 26 ปีสองคนนี้แต่งงานกันมา 7 ปีมีลูกด้วยกัน 1 คนกันเพื่อนอายุ 5 ขวบทีนี้ตัวของนันนภัสกันเพื่อนเขามีน้องสาวอยู่คนหนึ่งอายุณปัจจุบันนี้ 13 ปีกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กวัยละอ่อนตัวของหนุ่มเองก็ไปคุกคีตีโมงกันเพื่อนให้เงินกันใช้กันเพื่อนเอาลิ้นแต่เอามืออังๆลักษณะเป็นแบบนั้นไปไม่แน่ใจว่าลงลึกๆซึ้งกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจคนในครอบครัวรู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็เลยรู้ตัวของนันพัฒน์ก็เลยรู้กันเพื่อนสองคนนี้นั่นก็คือนันพัฒน์กับหนุ่มก็เลยมีปัญหากันเพื่อนไอ้จิ้มหายจะล่อน้องกูซะแล้วกันเพื่อนตัวของนันพัฒน์ไม่พอใจก็เลยมีการนัดเคลียร์ใจกันกันเพื่อนตัวของหนุ่มเขาเป็นคนอยุธยากันเพื่อนส่วนตัวของนันพัฒน์เป็นคนประทุมธานีในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดเมฆกันเพื่อนตัวของนันพัฒน์เมียของหนุ่มกันเพื่อนตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของหนุ่มกันเพื่อนที่อยุธยาเพื่อไปเคลียร์ใจกับพ่อกับแม่ของหนุ่มโดยนัดหนุ่มไปกันเพื่อนตัวของหนุ่มเขามีอาชีพขับรถ10 ล้อกันเพื่อนซัดเสพเนจรอยู่ไม่เป็นที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของหนุ่มก็ตกลงอย่างดีกันเพื่อนว่าจะไปเคลียร์ใจปรากฏว่าตัวของนันพัฒน์ไปรอที่บ้านของหนุ่มกันเพื่อนที่จังหวัดอยุธยาตัวของหนุ่มไม่ยอมไปกันเพื่อนแต่เขาตัดสินใจตลบหลังนันพัฒน์กันเพื่อนโดยการบุกมาที่บ้านกันเพื่อนมาหาตัวของน้องน้ำมาหาแม่ยายของเขาบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน3คนนั่นก็คือแม่ยายของหนุ่มกันเพื่อนรวมถึงตัวของน้องน้ำนอกจากนี้ยังมีเครือญาติอีก1คนกันเพื่อนมีศักดิ์เป็นน้องของแม่ของนันพัฒน์กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของหนุ่มกันเพื่อนขับรถ10 ล้อมาจอดบริเวณหน้าบ้านหลังจากนั้นเขาก็เดินปรีเข้ามาในบ้านกันเพื่อนเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ไม่แน่ใจปรากฏว่าจู่ๆชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้น7 นัดกันเพื่อนปังปะปังปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของหนุ่มกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านก็แตกตื่นกันเพื่อนวิ่งไปหืดประหอบไปตามเสียงปืนกันเพื่อนเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าในจังหวะที่ชาวบ้านกำลังจะถึงจุดเกิดเหตุอยู่นี่เองได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดบริเวณหัวเก๋งรถ10 ล้อของหนุ่มกันเพื่อนปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของหนุ่มตรงนี้เองชาวบ้านก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลอง 5โทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักกู้ภัยก็มากันเพื่อนเกี่ยวรถพยาบาลมาวีวอวีวอตรงนี้เองมาเจอผู้บาดเจ็บ4คนด้วยกันกันเพื่อนนั่นก็คือแม่ยายของหนุ่มน้องน้ำแล้วก็ตัวของน้าน้องน้ำกันเพื่อนนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ในบ้านหายใจโรยรินกันเพื่อนร้องขอความช่วยเหลือเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกู้ภัยก็พยายามปฐมพยาบาลกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พา3คนนี้ไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนในจังหวะนี้เองก็มีกู้ภัยอีกชุดหนึ่งไปดูตัวของหนุ่มที่บริเวณหัวเก๋งรถ10 ล้อกันเพื่อนตัวของหนุ่มก็บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันกันเพื่อนเขายังไม่ตายหลังจากนั้นก็พากันกันเพื่อนตัวเลงตัวเลงไปที่โรงพยาบาลกันเพื่อน จังหวะนี้หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลก็พยายามรักษากันอย่างเต็มที่กันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุด4คนที่ไปถึงโรงพยาบาลตรงนี้เองทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนตายยกตี้เกี้ยงตับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสังเวยให้กับรักต้องห้ามครั้งนี้กันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของรักต้องห้ามระหว่างพี่เขยกับน้องเมียอายุ13ปีเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายทางกฎหมายเรื่องราวนี้จบแบบไหนคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวของรักต้องห้ามเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยเฉลิมพระเกียรติ2กันเพื่อนในพื้นที่หมู่7ตำบลคลอง7อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายเกียรติศักดิ์กันเพื่อนนามสกุลกิตติรามกันเพื่อนอายุ35ปีชื่อเล่นว่าหนุ่มผมขอเรียกสั้นๆว่าหนุ่มก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของหนุ่มมีอาชีพขับรถ10ล้อกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วเขามาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านันนภัสกันเพื่อนนามสกุลพิมพ์ใหญ่อายุ26ปีณปัจจุบันนี้กันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีประจำหมู่บ้านตัวของหนุ่มขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เลยป้ากันก็เลยเจอกันกันเพื่อนหลังจากนั้น2คนนี้ก็ตกลงแต่งงานกันกันเพื่อนเฮียงกันลองซองลองซองจนมีลูกด้วยกัน1คนณปัจจุบันนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุ5ขวบกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของหนุ่มเปลี่ยนไปตัวของหนุ่มเปลี่ยนใจกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของนันทภัสเขาจะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าวันเพ็ญออสสวายกันเพื่อนอายุณปัจจุบันนี้13ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีกำลังสวยกำลังโตกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเองกันเพื่อนตรงนี้เองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปสนิทกับหนุ่มได้ยังไงกันเพื่อนสองคนนี้ดันแอบพบหากันกันเพื่อนมีการส่งแชทหากันมีการโทรศัพท์หากันในระหว่าง2ปีที่ผ่านมากันเพื่อนมีการช่วยเหลือกันแบบบางๆให้เงินให้ทองใช้กันเพื่อนตัวของน้องน้ำมักจะไปเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟังกันเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนฟังว่าตัวของเขามีความสัมพันธ์ something จริงกับเบลกับพี่เขยของเขากันเพื่อนพี่เขยของเขามีการเอามืออังเอาลิ้นแต่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปเรื่องข่าวๆแบบนี้มันปิดไม่เมฆกันเพื่อนเรื่องราวนี้ก็เลยมาถึงหูของนันนภัสกันเพื่อนตัวของนันนภัสก็เลยไม่พอใจตอนแรกก็มีการเคลียร์ใจกันกันเพื่อนตกลงกันว่าให้ตัวของน้องน้ำกับตัวของหนุ่มอยู่ห่างกันกันเพื่อนทีนี้จิ๋มกับกวยมวยถูกคู่กันเพื่อนตรงนี้ถ้ามันได้ปะกันแล้วมันห้ามยากกันเพื่อนน้ำมันกับไฟตรงนี้มันห้ามกันไม่อยู่กันเพื่อนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุสองคนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่กันเพื่อนเหตุการณ์บานปลายก็เลยเกิดขึ้นในวันที่2สิงหาคมช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มตัวของนันทภัสกับตัวของหนุ่มกันเพื่อนสองคนนี้เขานัดเคลียร์ใจกันกันเพื่อนโดยตัวของนันทภัสเขาจะไปเคลียร์ใจที่บ้านของหนุ่มที่จังหวัดอยุธยาโดยตัวของหนุ่มตอนนั้นขับรถ10ล้ออยู่กันเพื่อนมีการนัดเจอกันบอกว่าไปเจอกันที่บ้านเลยก็แล้วกันไปพูดกับพ่อกับแม่กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของนันทภัสเมียของหนุ่มกันเพื่อนได้พาญาติๆไปด้วยประมาณ 4-5 คนไปที่บ้านของหนุ่มกันเพื่อนกะไปเจรจาให้มันเด็ดขาดกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของหนุ่มกันเพื่อนถึงเวลานัดหมายเขาไม่ไปกันเพื่อนขี่รถโต้ลมหนาวกันเลยทีเดียว ในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตรงนี้เองตัวของหนุ่มไม่ยอมไปตามสัญญากันเพื่อนไม่ยอมไปเคลียร์ใจกันเพื่อนแทนที่เขาจะไปตรงนี้เองเขากลับลำกันเพื่อนกลับมาที่บ้านของนันนภัสกันเพื่อนกลับมาที่ประทุมจังหวะนี้เองในบ้านของนันนภัสกันเพื่อนมีแม่ของนันนภัสซึ่งมีศักดิ์เป็นแม่ยายของหนุ่มกันเพื่อนชื่อว่านางสาวทัศนีอ่อนสวัสดิ์กันเพื่อนอายุ 46 ปีรวมถึงตัวของน้องน้ำก็อยู่ในบ้านหลังนี้กันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีน้าชายของนันนภัสกันเพื่อนชื่อว่านายชัยธวัฒน์ออดสวัสดิ์กันเพื่อนอายุ 42 ปีเป็นน้องของแม่ของนันนภัสกันเพื่อนตรงนี้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันอยู่ด้วยกัน3คนกำลังนั่งกินข้าวกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของหนุ่มกันเพื่อนเกี่ยวรถมาจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนเป็นรถพ่วงเป็นรถ10 ล้อกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของหนุ่มกันเพื่อนตัดสินใจเดินลงมาเคลียร์ใจกันเพื่อนกับ3คนนี้ซึ่งตอนนั้นเองไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีใครเห็นเหตุการณ์กันเพื่อนจู่ๆชาวบ้านร้านตลาดที่กำลังนอนกระดุยกันกำลังนอนกระเด้ากันก็ได้ยินเสียงปืน3นัดกันเพื่อนตรงนี้ดังขึ้นรอบแรกปั้งปั้งปั้งนี่คือเสียงปืนที่ดังขึ้นรอบแรกหลังจากนั้นก็มีเสียงคนร้องกันเพื่อนกรีดร้องขึ้นมาเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจังหวะนี้เองก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีก4นัดกันเพื่อนปั้งปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกเป็นระลอกที่2กันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดก็เลยตัดสินใจลุกพรวดพราดขึ้นมากันเพื่อนบางคนเยี่ยวไหลบางคนเยี่ยวกระปิบเนื่องจากว่าตกใจเสียงปืนวิ่งตุเลงตุเลงมายังจุดเกิดเหตุมาตามเสียงปืนกันเพื่อนในจังหวะที่ชาวบ้านกำลังจะมาถึงบริเวณบ้านของนันพัฒน์จุดที่เกิดเหตุอยู่นี่เองเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดปั้งออกจากปลายกระบอกปืนกระบอกเก่ากระบอกเดิมดังขึ้นบริเวณหัวเก๋ง10 ล้อกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านถึงกับเสดอกันเพื่อนไอ้ชิบหายคนยิงกันแน่ๆรีบวิ่งปรีมาดูรีบวิ่งมาเบิ่งกันเพื่อนปรากฏว่าเจอคน4คนกันเพื่อนนั่นก็คือตัวของหนุ่มกันเพื่อนมีแม่ของนันพัฒน์มีน้องของนันพัฒน์แล้วก็น้าชายของนันพัฒน์กันเพื่อนนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนบางคนหายใจรวยรินบางคนร้องขอความช่วยเหลือกันเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจังหวะนี้เองชาวบ้านที่มาในเหตุการณ์ที่เขาวิ่งมาดูกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลอง 5กันเพื่อนโทรแจ้งกู้ภัยไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนวีวอวีวอมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นกู้ภัยกันเพื่อนก็รีบทำการปฐมพยาบาลกันเพื่อนทำ CPR ช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็นำ4คนนี้ไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนจังหวะนี้เองมีการนำตัว4คนนี้ไปที่โรงพยาบาลกันเพื่อนพอไปถึงหมอพยาบาลตรงนี้ก็พยายามยื้อชีวิตแบบสุดกำลังแต่สุดท้ายท้ายสุด4คนนี้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนตายหมดยกตี้ตายแบบเกลี้ยงตับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของหนุ่มก็ไม่รอดกันเพื่อนคนที่เหลือตรงนี้ไอ้หนุ่มมันยิงแบบจ่อๆไอ้หนุ่มมันยิงแบบเน้นๆไม่มีใครรอดสักรายกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโทรแจ้งนันนภัสกันเพื่อนจังหวะนี้เองนันนภัสรู้ข่าวกันเพื่อนรีบบึ่งมาที่บ้านมาเจอเหตุการณ์มาเจอสภาพแบบนี้ตัวของนันนภัสถึงกับน้ำตาหลั่งลินกันเพื่อนไม่คิดว่าครอบครัวของเขาจะสังเวยให้กับรักร้าวครั้งนี้ เป็นรักต้องห้ามที่ตายกัน 4 คนด้วยกันกันเพื่อน ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวบ้านร้านตลาดก็ได้แต่ปลอบใจกันเพื่อน เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุเสียชีวิต คดีมันก็ปิดไปแบบนี้กันเพื่อน ถือว่าเป็นจุดจบของรักร้าวรักต้องห้ามกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของรักต้องห้ามระหว่างพี่เขยกับน้องเมียกันเพื่อน เป็นความรักที่โคตรอีลุงตุงนังแล้วจบด้วยความตายกันเพื่อน ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจ เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม